แห่ก็สิพออยู่บ่เนาะนี่ เบิดได้ สำหรับว่าเทเสาสามต้นนี่ก็คือสิพออยู่ดอกเนาะน้องเนาะ โดย มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่าอีกเด้อพี่น้องเนาะ เฮามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของน้องต่ายเพิ่นเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทั้งน้องต่ายเพิ่น <coughs> สิได้ยกเสาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิได้ยกเสาพี่น้องเลยเนาะ สามเสาสามต้นพี่น้องเลยเนาะ ป้ามามื้อนี้ก็คานเพิ่นก็เทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ โอ้ แล้วเบิดเลยเนาะ ทางน้องต่ายเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ กำลังตักแห่บ่ สบายดีน้องหล่ะ สบายดี กำลังตักแห่บ่ โอ้ ตักแห่ ผสมปูนสิเทเสาใช่บ่เมื่อกี้นี่ โอ้ โดย โดย แห่ก็สิพออยู่บ่เนาะนี่ เบิดได้ สำหรับว่าเทเสาสามต้นนี่ก็คือสิพออยู่ดอกเนาะน้องเนาะ โดย โดย มื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นมาผสมได้เลย เทได้พี่น้องเลย พออยู่ดอกเนาะ พี่น้องเลยเนาะ โอ้ หลุมเพิ่น เพิ่นบัดไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สามเสา โอ้ อันนี้ก็เพิ่นก็ตั้งอยู่สามเสาพี่น้องเลยเนาะ โอ้ สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ โดย สบายดี สบายดี บ่าวคำ บ่าวแสนเนาะ โดย โดย เตรียมยกเสาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตัวไกลก่อนบ่
ไปตัวไกลก่อนก็ได้
เอาไปตัวไกลก่อนเนาะ เอาพี่น้องเนาะ เอามา
เอานั่นเนาะ
สองเสาแล้ว ให้เสาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเตรียมยกเลยพี่น้องเลย มาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ย่อขึ้นเป็นที่ห้อยแล้วพี่น้องเนาะ สามเสา ตะ หัก ตอนนี้เพิ่นกำลังอันน่ะ ใส่ไม้แบบเนาะพี่น้อง มัดแบบอยู่ เพราะว่ากันไว้ย่านมันล่มพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นกำลังผสมปูนแล้วก็เทใส่ตีนเลยพี่น้องเนาะ ต้องวัดต้องเซียนต้องจัดให้มันเข้ากันก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้คักกันเลยพี่น้องเอ้ยเหมาะกันเลยเนาะ เสา4 เมตร มาวันนี้หลังจากที่ว่าเป็น9เสาวันนี้เป็น12วันนี้กว้างนะบัด มักไงพี่น้องเอ้ย
อยู่ใส่เกียร์ที่ยัง
อืม
แล้วจะต้องมันก็ได้มันแน่น
อันนี้ใช้
ยังแห้งกะ
ง่ายขึ้นนะ
เดี๋ยว อยู่ใหม่มันนะ อีกหน่อยนึง โอ้ เอาขีดินชนะ
เออ
เดี๋ยว มันเนิ่งลงใส่
เนิ่งลงใต้เนาะ
โดย ไปในบ้านนี้เนาะ
อะไร ใจแน่ก่อนเนาะ งาน
อันนี้ก็แอลขึ้นคือกันบ่นี่ก็แม่นบ่
โดย ก็ขึ้นสูงสำคัญ
สำคัญแม่นบ่
ทุ่งสำคัญเนาะ
ครับมือเท่ากับเริ่มได้แล้วเนาะมือเนาะ
โดย
เริ่มก่อบ่มือนะ
มื้อนี้ก็สิก่อต้นนี้ได้มื้อนี้
อาจจะเนาะ
โดย
เอาก็เป็นขันไปนี่เลยบัด
โดยอัดเลยบัด
ไปเรื่อยๆเนาะตามขั้นตอน ตัวนี้
เอาบัดเวลารถมาได้จ้ะเอาสิได้ สมมุติว่าเอาสิได้รถเข้า
มันก็สิได้ตักเอาหมดแล้ว
เดี๋ยวจะล็อกก่อนน้ำหนัก
ถ้าใส่ก็ได้เนาะเขาถอกแหนบมันก็เขา
ก็ได้สำหรับพี่น้อง ดีเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ให้ทางนาน้องชายเพิ่นนั่นน่ะออกงานกำลังกายแน่เนาะ อันนี้ก็เทเรียบร้อยเนาะนี่ก็เนาะ
โดย
เก่งนะเก่งเรียบร้อย
แพงแล้วแต่บ้านนี่
เดี๋ยวแต่ว่านี่คุณเนาะ
โดย
ใช้อันเอาเอ็มเอาเห็นไปกินด้วยน้องตา เมื่อว่าจะบอก
เมื่อแล้ว เมื่อแล้ว โอ้เผื่อน้องรถมาส่งยังอ่ะเนาะ <laughs> ขายกระลุมบ่ บ่าวเผยก็ไม่ได้สั่งนะ
เอายังมาใส่เลย
กะลุง สอบเด้ซำสั่ง เย็นบ่
ขอบใจขอบใจ
เย็นบ่
ไปใส่น้ำบ่
โอ้
นี่ก็มายกเสาเนาะพี่น้องเนาะ ซอยน้องทายเพิ่นพี่น้องเลย แล้วก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะเรื่องของน้องตายเพิ่น ได้ยกเสาเพิ่มอีก3เสาพี่น้องเลยเนาะ
เทบ่หรือว่าต้องปรับ
เปลี่ยนซะก่อนเนาะ
ต้อง
เปลี่ยนให้มันได้ที่มันก่อน
อ๋อ
จังสิได้
ได้ดึงเสือกก่อนบัดนี้
หนึ่งเสื้อก่อนเนาะ <laughs> ต้องได้จับเปียกจับเสื้อก่อนนะเนาะ คือประมาณ นี่แหละพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะ โดย ขอมขอบใจเด้อ โดย เอาคนจับมารับแบบดึงแบบตัวเก่าด้วยเนาะ แล้วก็ซิกใส่พี่น้องเลยเนาะ โดย มื้อนี้ก็สิเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ มายกเสาซอยน้องตายเพิ่นก็เป็นทีมห้อยเนาะ ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อน้องตายเด้อ โดยขอตัวกลับก่อนเนาะสบายดีเด้อเด้อ โดยสบายดีสบายดีไปเนาะสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดต เฮือนของน้องตายแล้วก็มา ยกเสาของน้องตายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า มานำกันบ่าวจิตบ่าวคำแล้วก็บ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวต้าเพิ่น บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า คาเบียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้พากันยก 4-5คนนี่แหละพี่น้องเอ้ยซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เพคานเป็นหยังก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะบ่าวเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัว จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่เด้อพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel หรือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่บ่ากดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็ <coughs> สิขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้หรือว่าคลิปนี้เนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย